สวัสดีครับผมสวัสดียินดีเข้าสู่ช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเปิดตัวนะครับผมแฟนของน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับผมก็ เรานะครับผมก็จะ เอาพ่อพายไมเคิลนะครับผมไป ผสมครับผมกับน้องน้ำเพชรของเรานะครับผมก็ รอลุ้นนะครับผมรอลุ้นนะครับผมก็ เรากำลังหาวันนะครับผมหาวันหาวันดีๆสวยๆนะครับผมที่จะ อ่าเอา เข้าไปทับนะครับผมกับ น้องน้ำเพชรนะครับผมก็ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม นะครับผมก็จะประมาณอ่า ประมาณวันจันทร์นะครับผมประมาณวันจันทร์เราก็จะ เอานะครับผมพ่อพายนะครับผมไมเคิลนะครับผมไปทับนะครับผม แฟนน้องน้ำเพชรชื่ออะไรคะชื่ออ่า ชื่อไมเคิลครับผมชื่อ พรายไมเคิลครับผมหนุ่มหล่อเล้าเอาการนะครับผมอีกเชือกหนึ่งเลยนะครับผม ก็มาเปิดตัวเป็นทางการเลยนะครับผมเพราะว่าพ่อพายออมสินนี้ดูแล้วอ่า ไม่ไม่ไม่อันนี้แล้วนะครับผมพ่อพายออมสินแกไม่ไม่ไม่สนใจแล้วนะครับผม อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับผมเดี๋ยวผมถามพ่อควาน ยี่เมาอายุไอ้มานาเนี่ย สิบสี่ สิบสี่ปีครับผมอายุสิบสี่ปีนะครับผม อายุสิบสี่ปีแล้วครับผมกับพ่อพายไมเคิลนะครับผมอายุสิบสี่ปีนะครับผม นี่พ่อพายไมเคิลนะครับผมอายุสิบสี่ปีนะครับผมก็ นะครับผมวันนี้เขาก็มาไลฟ์นะครับผมขายผลไม้กันนะครับผมผมก็ อ่ามาหานะครับผมมาดูตัวนะครับผมกับ พ่อพายนะครับผมก็ น่าจะประมาณวันจันทร์นะครับผมน่าจะประมาณวันจันทร์นะครับผมถึงจะ เอาเข้าไปหานะครับผมแม่แม่ พี เอฟ ซี ครับผม ก็ ฝากแม่ พี เอฟ ซี นะครับผมช่วยลุ้นด้วยนะครับผมกับพ่อพายไมเคิลนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังอาไลฟ์ขายผลไม้กันอยู่นะครับผมผมก็ได้มานะครับผมก็ ไม่เข้าไปรบกวนนะครับผมก็มายืนถ่ายไกลๆนะครับผม มายืนถ่ายตรงนี้นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับผมรอลุ้นอีกวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้กับแม่แม่ พี เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมว่า นะครับผม ขอให้โชคให้หมานได้ลูกช้างนะคะขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณนะครับผม ผมก็ ขอให้ได้ลูกช้างนะครับผมก็ขอให้ได้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มาเปิดตัวเป็นทางการนะครับผมกับหนุ่มหล่อเหลาเอาการนะครับผมอายุสิบสี่ปีนะครับผมกับพ่อพายไมเคิลนะครับผม ก็เป็นน้องน้ำเพชรนะครับผมเป็นน้องน้ำเพชรนะครับผม อ่าเป็นน้องของน้ำเพชรนะครับผม น้ำเพชรเราก็ อ่าวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบสองก็ครบอ่า ครบ สิบหกปีนะครับผมวันที่ยี่สิบสองนะครับผมส่วนน้องไมเคิลก็สิบสี่ปีนะครับผม เป็นน้องน้ำเพชรนะครับผมอ่อนกว่านะครับผมอ่อนกว่า นะครับผมวันนี้น้ำเพชรจะไปกินอ่ารอบนี้น้ำเพชรจะกินเด็กนะครับผม จะกินเด็กนะครับผมรอบนี้ หล่อไหมครับผมแม่ พี เอฟ ซี ว่ารอไหมครับผม อ่าสำหรับตัวผมนะครับผมหล่อมากๆเลยนะครับผมหล่อมากๆเลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกับอ่า พ่อพายไมเคิลได้นะครับผม นะครับผมชื่อก็อินเตอร์มากๆเลยครับผมไมเคิลนะครับผมชื่อแบบโกอินเตอร์มากเลยครับผม ลำบึกครับโอ้โหลำบึกครับผมลำบึกมากๆเลยครับผม ลำบึกครับผม ก็หล่อนะครับผมสำหรับผมว่าหล่อนะช้างเชือกนี้หล่อมากเลยครับผม หล่อมากๆเลยนะครับผมสำหรับ เชือกนี้นะครับผมหล่อนะครับผมพ่อพายไมเคิลนะครับผมก็ อ่า ทานอาหารออนไลน์นะครับผมทานอาหารออนไลน์นะครับผมก็ วันนี้เขามาไลฟ์สดนะครับผมอยู่ที่ บ้านของพ่อพายไมเคิลนะครับผมเราก็มาดูตัวนะครับผม มาดูตัวพ่อพายนะครับผมมาดูตัวพ่อพายนะครับผมวันนี้ก็ เตรียมที่จะพาน้องน้ำเพชรนะครับผมอ่า ทับผสมนะครับผมก็ตอนนี้ก็บำรุงกันนะครับผมต้องบำรุงตัวผู้นะครับผม ฝากแม่แม่ พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมให้กำลังใจน้องน้ำเพชรกับพ่อพายไมเคิลด้วยนะครับผม ช้างรอนะครับผมช้างรอนะครับผม ช้างรออีกเชือกหนึ่งเลยนะครับผมอายุนะครับผมสิบสี่ปีนะครับผมแม่แม่ พี เอฟ ซี ครับผม เราก็วันนี้มาดูน้องเขยครับผมมาดูน้องเขยกันครับผม น้องเขยก็รอครับผมรอรอเลยทีเดียวนะครับผมก็ นะครับผมรอลุ้นนะครับผมรอลุ้นให้อ่า ได้มีลูกด้วยกันนะครับผมรอลุ้นให้มีลูกด้วยกันนะครับผม เราก็จะได้มีตัวน้อยอีกครั้งนะครับผมออกมาวิ่งจัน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 นะครับผมให้กับ แม่ พี เอฟ ซี ได้ดูได้ชมนะครับผมก็ฝากแม่พี่แม่แม่แม่ พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมฝากทุกท่านด้วยนะครับผม ลำบึกครับผมลำบึกมากๆเลยนะครับผม
ใจ
อืม
ไปเข้ามา
<laughs> คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมคอมเมนต์มาสอบถามกับเราได้นะครับผมก็ อ่าอยู่คนละหมู่บ้านนะครับผมอยู่คนละหมู่บ้านนะครับผม อ่าถ้าเราไปทับนะครับผมเอาไปผสมนะครับผมเอาไปผสมนี้ก็คือให้พ่อพายไมเคิลนะครับผมไปผสมที่บ้านนะครับผม เพราะว่าน้องน้ำเพชรเราเดินมาไม่ได้นะครับผมเดินมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่เส้นทางที่อ่า ไม่ใช่เส้นทางที่น้องเคยเดินนะครับผมเราก็ไม่กล้าเอามานะครับผม กลัวจะวุ่นกันนะครับผมพาเอามากลัววุ่นแน่ๆครับผม ก็จะให้พ่อพายนะครับผมไปที่บ้านนะครับผมไปที่บ้านเลยนะครับผม เราก็ให้พ่อพายไปที่บ้านนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม ก็รอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นนะครับผมแม่แม่ พี เอฟ ซี ครับผม นี่พ่อพายไมเคิลนะครับผม ก็ได้ทานผลไม้เรื่อยๆเลยนะครับผมทานผลไม้เรื่อยๆเลย ไม่เหมือนกับช่องของเราไลฟ์นะครับผมเวลาช่องของเราไลฟ์นี่โอ้โหแบบเงียบมากๆเลยนะครับผมเงียบมากๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าเขาไลฟ์ใน YouTube หรือใน TikTok นะครับผมผมก็ ไม่ทราบนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผมวันนี้เราก็ได้มาดูตัวนะครับผมมาดูตัว พ่อพายนะครับผมมาดูตัวน้องเขยนะครับผมเปิดแฟนนะครับผมเปิดตัวแฟนของน้องน้ำเพชรนะครับผม เราก็รอลุ้นนะครับผมให้เขาผสมได้นะครับผมให้ผสมได้ให้ติดนะครับผม ก็รอลุ้นนะครับผมเวลาน้องอ่ะ มีลูกนะครับผมก็ ฝากแม่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฝากทุกท่านด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ให้กับน้องน้ำเพชรกับพ่อพายไมเคิลด้วยนะครับผมพ่อพายไมเคิลก็ รอนะครับผมรอมากเลยแม่ พี เอฟ ซี ครับผมรอมากเลยนะครับผม ฝากแม่ พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมฝากแม่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมให้ช่องของผมด้วยนะครับผมช่องเล็กช่องน้อยๆนะครับผม นะครับผม นี่ดูดูท่าโยกครับผมท่าโยกแบบหล่อมากเลยครับผมท่าโยกหล่อหล่อมากๆเลยนะครับผม เออดูท่าโยกว่ะเออดู เออ เออหล่อเหลาหล่อเหลา หล่อเหลาเลยทีเดียวครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม สำหรับอ่า พ่อพายนะครับผมพ่อพายไมเคิลนะครับผมอายุสิบสี่ปีนะครับผมก็ยังเป็น อ่าเป็นน้องนะครับผมเป็นน้องของน้ำเพชรนะครับผมวันนี้เราก็ มาดูตัวแฟนกันนะครับผมมาดูตัวแฟนกันนะครับผมก็ ฝากแม่ พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมฝากแม่ พี เอฟ ซี ติดตามช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วด้วยนะครับผม
สวัสดีลุงนกเอี้ยงค่ะ
นี่ดูครับผมหล่อไหมครับผมแม่แม่ พี เอฟ ซี หล่อไหมครับผม หล่อมากๆเลยครับผมหล่อมากๆเลย นะครับผมวันนี้ผมก็ได้เข้ามาดูตัวแล้วนะครับผมได้เข้ามาดูตัวนะครับ ผมแล้วก็พาแม่แม่ พี เอฟ ซี นะครับผม พาแม่แม่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาดูตัวด้วยนะครับผมมาดูตัวอ่า พ่อพายไมเคิลนะครับผมนะที่จะ ได้เป็นแฟนของน้องน้ำเพชรนะครับผมก็จะเป็นเชือกนี้เลยนะครับผมเชือกนี้เลยนะครับผม กับพ่อพายออมสินนี้นะครับผมก็อ่า พ่อพายออมสินนี้ยังไงล่ะครับผมก็ไม่ไม่ ไม่อันนี้แล้วนะครับผมก็เขาไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยอ่าสนใจนะครับผมเพราะว่า เขาอาจจะอ่า อาจจะผสมมาหลายๆเชือกแล้วนะครับผมสำหรับพ่อพายออมสินนะครับผมผสมมาหลายๆเชือกนะครับผมเพราะว่า เขาชอบแบบยังไงนะครับผมแล้วแต่อารมณ์เขานะครับผม แต่สำหรับพ่อพายนะครับผมพ่อพายไมเคิลนี้นะครับผมก็เป็นกำลังเป็นวัยรุ่นนะครับผมกำลังเป็นวัยรุ่นนะครับผมก็กำลังคึกเลยนะครับผม กำลังคึกเลยนะครับผมก็อ่า ก็อะไรนะก็ก็พร้อมนะครับผมพร้อมพร้อมตลอดนะครับผมก็ง่ายๆคือพร้อมตลอดเลยนะครับผมก็ ยังไม่ยังไม่เลือกอ่าช้างนะครับผมเนาะเพราะว่าเขายังได้ตลอดนะครับผม ก็คือ กำลังวัยรุ่นนะครับผมง่ายๆคือกำลังวัยรุ่นนะครับผมกำลัง อ่าคึกดีเลยนะครับผมก็ ก็ประมาณอ่าวันจันทร์นะครับผมประมาณวันจันทร์นะครับผมก็จะพาไป พาไปหาน้องน้ำเพชรแล้วนะครับผมประมาณวันจันทร์นะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมวันจันทร์เดี๋ยวอ่าช่วงเช้าๆเลยนะครับผมช่วงเช้าๆเลยเราก็จะได้เอา ไปหานะครับผมช่วงเช้าๆเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเม้นมาพูดคุยได้นะครับผมเม้นมาพูดคุยได้เลยนะครับผม เม้นมาพูดคุยกับเรานะครับผม นี่พอพายโยกยังรอเลยครับผม ขนาดโลกยังรอนะครับผมขนาดโยกยังรอเลยนะครับผม แม่ พี เอฟ ซี นะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกับเรานะครับผม นี่ ก็ อีกไม่ช้านะครับผมไม่ช้านะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณวันจันทร์นะครับผมว่าจะ เป็นยังไงนะครับผมก็ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาเป็นกำลังใจนะครับผม มาเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับน้องน้ำเพชรกับพ่อพายไมเคิลนะครับผมวันจันทร์นะครับผมก็ ช่วงเช้าๆเลยนะครับผมช่วงเช้าๆเลยนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับฝากทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็พวกเขาพวกพ่อควานก็กำลังไลฟ์สดขายอาหารกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ไม่รบกวนนะครับผมไม่รบกวนอ่า พ่อควานนะครับผมผมก็จะนั่งอยู่ไกลๆแบบนี้นะครับผม ว่าเขาก็จะไลฟ์สดกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมไลฟ์สดกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมผมก็ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับผมสวัสดี คุณชูเกียรติด้วยนะครับผม นี่นะครับผมก็วันนี้ก็ พาแม่ พี เอฟ ซี มาดูตัวน้องเขยนะครับผมมาดูตัวน้องเขย นะครับผม ก็ อ่า ก็รอลุ้นนะครับผมผมก็รอลุ้นนะครับผมขอให้ผสมได้นะครับผมขอให้ผสมได้ผสมง่ายนะครับผม นะครับผมขอให้ผสมง่ายๆผสมได้เร็วๆนะครับผม นะครับผมขอให้น้องน้ำเพชรนะครับผมได้มีลูกนะครับผมตัวน้อยๆนะครับผม ออกมาวิ่งนะครับผมออกมาวิ่งอ่า มาวิ่งอ่าจัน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 นะครับผมให้กับแม่แม่ พี เอฟ ซี ชมความน่ารักของลูกของน้องน้ำเพชรนะครับผม แล้วก็รอลุ้นด้วยนะครับผมว่าอ่าถ้ามีลูกมาแล้วลูกน้องน้ำเพชรนะครับผมว่าจะรำคาญเสียงแม่หรือเปล่านะครับผมก็ ก็รอลุ้นกันนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผมผมผมลุ้นมาตลอดเลยนะครับผมเพราะว่า อ่าครอบครัวของเราก็เสียลูกของน้ำเพชรไปแล้วนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับผมเสียลูกของน้องน้ำเพชรไปแล้วนะครับผม ครั้งนี้นะครับผมเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม ทำให้ดีที่สุดเลยนะครับผมเราจะพยายามรักษาเขาให้ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าน้องช้างแต่ละเชือกนะครับผมไม่ได้ว่า จะได้มาง่ายๆนะครับผมแต่ละเชือกนี้นะครับผมก็ใช้เวลานะครับผม อ่านะครับผมกว่าจะทับติดนะครับผมบางทีก็ทับยากนะครับผม ทับติดมานะครับผมพอทับติดออกมาบางเชือกก็ ออกมาก็เสียนะครับผมก็ นะ ไม่ใช่ง่ายนะครับผมการตั้งท้องของช้างนะครับผมก็สิบแปดเดือนถึงยี่สิบสี่เดือนเลยทีเดียวนะครับผม นะครับผมก็เป็นการที่รอคอยนะครับผมที่ ยาวนานนะครับผมนะครับผมถึงกับสองปีเลยนะครับผมบางเชือกนะครับผมสองปีถึงคลอดนะครับผมก็ ก็ รอลุ้นกันนะครับผม รอลุ้นนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม
เราก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะเต้นนะ
นะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็พามาดูอ่าตัวน้องเคยนะครับผมใส่ปอกงาอย่างหล่อเลยครับผม อยู่ไหนครับผมอยู่อ่าหมู่บ้านศาลาครับผมหมู่บ้านศาลานะครับผม ก็ห่างจากบ้านตะกลางนะครับผมห่างจากบ้านตะกลางประมาณสองกิโลนะครับผม ห่างจากบ้านตะกลางประมาณสองกิโลนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผมก็ ฝากแม่ พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับผมมอบให้กับ ช่องของเรานะครับผมฝากแม่ เอฟ ซี กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ได้จุ๊บอาบน้ำยัง พ่อไม่อาบน้ำนะคะพ่อไม่อาบน้ำเลยไม่อยากจุ๊บนะคะ
นี่ครับผม
สวัสดีค่ะครอบครัวพี่ยอดน้องตาสวัสดีค่ะแม่สำเนานะคะ
รอครับผมรอมากเลยแม่ พี เอฟ ซี ครับผม
อย่าเซลนั้นนะอย่าเซลนั้นนะ
เออดู เออโยกแบบหน้าเต็มเลยครับผมโยกแบบหน้าเต็มเลยแม่ พี เอฟ ซี ครับผม วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์เราก็จะพาพ่อพายเข้าไปหาน้องน้ำเพชรนะครับผม ก็รอลุ้นเลยนะครับผมรอลุ้นนะครับผม พ่อพายนะครับผมมีลูกสองเชือกแล้วนะครับผมมีลูกสองเชือกแล้วนะครับผม กับพ่อพายนี่มีลูกสองเชือกนะครับผมหล่อมากๆเลยครับผมหุ่นบึกนะครับผมหุ่นบึกนะครับผม อายุสิบสี่ปีเองนะครับผมแต่ตัวใหญ่นะครับผมใหญ่สูงกว่าน้ำเพชรนะครับผม ก็จะสูงกว่าน้ำเพชรก็อ่า ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมสูงกว่าน้ำเพชรก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ก็หุ่นสูสีกันนะครับผมหุ่นสูสีกับน้องน้ำเพชรเลยนะครับผม หุ่นก็จะสูสีกันนะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม เออรอครับผมรอเลยนะครับผม ฝากแม่ เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากทุกท่านนะครับฝากทุกท่านนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับผมมอบให้กับพ่อพายไมเคิลนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับผมผมจะขอจบไลฟ์สดแค่เพียงเท่านี้นะครับผมแม่ พี เอฟ ซี ครับผม ยังไงนะครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับไลฟ์สดวันนี้เราก็ ลาแม่ พี เอฟ ซี ไปแค่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็สวัสดีนะครับผม